แล้วพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ นะเอาความรักของตัวเองเป็นตัวตั้ง เพราะคิดว่าตัวเองรักแล้วปรารถนาดีหวังดีแล้วนี่ ทำอะไรมันถูกทั้งนั้นอันนี้ก็ไม่จริงนะ ความปรารถนาดีนะ แต่ถ้ายึดมั่นถือมั่นมากนะมันก็ ก่อให้เกิดผลเสียผลร้ายได้ หญ้าคาที่จับให้ไม่ดีมันก็บาดมือ ก็บอกนะญาติโยมนะกลุ่มนี้ว่าเนี่ย ถ้าเรารักเขานะ เราก็อย่าเอาตัวเราเป็นตัวตั้งต้องเอาเขาเป็นตัวตั้ง ก็คือพยายามเข้าใจเขา เข้าใจว่าเขามี ความรู้สึกนึกคิดอย่างไรนะยิ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ยยิ่งต้องเข้าใจความรู้สึกของเขา เพราะถ้าไม่พยายามเข้าใจเขาเนี่ย คำพูดของเราเนี่ยมันอาจจะไปเกิดผลเสียกับเขาได้ เดี๋ยวนี้พ่อแม่นี่ไม่ค่อยได้ พยายามเข้าใจจิตวิทยาของเด็กหรือของลูกของตัวเองนะ เอาแต่ความต้องการตัวเองความปรารถนาดีของตัวเองนี่เป็นหลัก ถ้าเรารักเขาต้องพยายามเข้าใจเขา รู้จักเขาให้มาก อย่าว่าตายเลยเลยแม้กระทั่งศัตรูนะ ซุนวูก็ยังบอกเลยนะว่ารู้เราอย่างเดียวไม่พอต้องรู้เขาด้วย ขณะจะทำศึกสงครามนะก็ต้องรู้จักศัตรู นะรู้เรารู้เขาเนี่ยร้อยศึกก็บ่พ่าย ไอ้ลูกนี่มันไม่ใช่ศัตรูนะมันเป็นยอดรักของเราก็ยิ่งต้องเข้าใจเขารู้จักเขา พยายามฟังเขาให้มากนะ จะรู้จักเขาแล้วก็ต้องรู้จักถาม เช่นลูกกินเหล้าลูกตื่นสายก็ถามลูกเลย <coughs> ทำไมถึงชอบกินเหล้า กินเหล้ามันดีอย่างไร นะถามด้วยความอยากจะรู้ คำตอบของลูกเนี่ยก็จะทำให้พ่อแม่เข้าใจลูกรักหรือว่ารู้จักลูกมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าจะสื่อสารกับลูกอย่างไร แต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่ไม่ค่อยถามลูกเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ แล้วพ่อแม่ก็คิดว่ารู้จักลูกดี เพราะว่าพ่อแม่เคย เป็นวัยรุ่นเหมือนลูกนะ อันนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะว่า ประสบการณ์ของลูกกับประสบการณ์ของเราจะแตกต่างกัน หลายคนมักจะมองว่าเนี่ยฉันรู้จักลูกดีเพราะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแก อันนี้ก็ทำให้ไม่ฟังลูกนะไม่พยายามเข้าใจลูกเพราะคิดว่าฉันรู้จักลูกดีแล้ว ความคิดว่าฉันรู้จักลูกดีแล้วนี่อันตรายมากเลย เพราะว่ามันทำให้ไม่ฟังเขามันทำให้เราคิดว่าเราตัดสินล่วงหน้าเรียบร้อยไปแล้ว การตัดสินล่วงหน้าการสรุปล่วงหน้าเนี่ยมันทำให้เราไม่ฟัง ไม่รับรู้ และมันทำให้การสื่อสารเนี่ยมีปัญหา พอเราคิดเรารู้แล้วเนี่ยแทนที่จะสื่อสารก็เลยกลายเป็นการสั่งสอนไป นะวัยรุ่นนี่ เจอแบบนี้เขาก็ยิ่งต่อต้านนะ งั้นพยายามรู้จักเขาให้มากนะ แล้วก็เอาเขาเป็นตัวตั้ง อย่าเอาเรา อย่าเอาประสบการณ์ของเราเป็นตัวตั้งอย่าเอาความหวังดีของเราเป็นตัวตั้ง ว่าถ้าเราหวังดีแล้วลูกต้องทำตามทุกอย่าง ก็ฉันรักลูกฉันหวังดีกับลูก ความคิดแบบนี้มันทำให้พ่อแม่เสียใจมาเยอะแล้ว เพราะมันทำให้ลูกเตลิดเปิดเปิงไป คราวนี้ถ้าเราพยายามทำทุกอย่างแล้วนะพยายามฟังแล้วพยายามคุยแล้วพยายามสื่อสาร ถามก็ถามแล้ว นะพยายามเข้าใจเขาแล้ว เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ต้องปล่อยวางแล้ว ต้องปล่อยวางแล้วคือปล่อยวางในที่นี้หมายความว่า ต้องยอมรับความจริงว่า เราสอนเขาไม่ได้ พ่อแม่ส่วนใหญ่ทุกข์เพราะคิดจะไปบังคับลูกให้เป็นไปตามใจตัว ลูกเนี่ยนะ มันไม่ใช่ของเรา บังคับให้เป็นไปตามใจไม่ได้อย่าว่าแต่ลูกเลยนะร่างกายของเราเนี่ยเรายัง บังคับมันไม่ได้เลย บังคับไม่ให้ป่วยบังคับไม่ให้เมื่อยเรายังบังคับไม่ได้ใจก็เหมือนกันนะบังคับไม่ให้ฟุ้งบังคับไม่ให้โกรธก็ยังบังคับไม่ได้ งั้นก็ขนาดร่างกายจิตใจเรายังบังคับไม่ได้เนี่ยจะไปบังคับลูกได้อย่างไร นะเราจะ บังคับลูกให้เป็นไปตามใจเราได้ก็ต่อเมื่อเราบังคับกายและใจของเราได้ เราคิดแต่จะไปบังคับคนอื่น ไปสั่งคนอื่นแต่เราสั่งกายก็ไม่ได้ นะสั่งใจก็ไม่ได้ ในเมื่อเราสั่งกายสั่งใจของเราเองไม่ได้เรา จะไป สั่งลูกได้อย่างไรนะ มี เพื่อนอาตมาคนหนึ่งนะไปเจออาตมาในงานศพของพ่อเพื่อน พอไปถึงเขาก็มาขอบคุณ อาตมาก็งงว่าขอบคุณเรื่องอะไรเพราะไม่ได้เจอกันนานทีเดียว รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเนี่ยเมื่อ50ปีที่แล้ว คบกันมา50ปีนะแต่ไม่ค่อยได้เจอกันนานๆครั้ง เจอกันในงานศพพ่อเพื่อนเขาก็มาขอบคุณ แล้วเขาก็เล่าว่าเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้ได้ฟังคำบรรยายของอาตมา ก็ได้อาตมาก็พูดถึงเรื่องว่าเนี่ย มันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยนะ อย่าว่าแต่สิ่งของเลยนะแม้กระทั่งร่างกายของเราจิตใจเราก็ไม่ใช่ของเราบังคับควบคุมให้เป็นไปตามใจปรารถนาไม่ได้ ลูกก็เหมือนกันลูกก็ไม่ใช่ของเรา เราเลี้ยงได้แต่ตัว แต่เดี๋ยวนี้เลี้ยงได้แต่ตัวนี่ก็ไม่ถูกแล้วนะ เราเลี้ยงไม่ได้แม้กระทั่งตัวเขา เราอยากจะให้เขาผอมเขาอ้วนมาก เขาก็ไม่ยอมผอมสักที ความอ้วนก็ไม่ลด หรือบางคนเราอยากจะให้ลูกอ้วน แต่ลูกก็ไม่อ้วนลูกก็ยังผอมนะ คำว่าเลี้ยงได้แต่ตัวก็ยังไม่ถูกนะ ตัวก็เลี้ยงไม่ได้นะ จิตใจก็ยิ่งแล้วใหญ่ ก็ได้ฟังเขาก็ได้คิดนะเพราะเขามีปัญหากับลูกชายที่กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ตัวเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะ เคยทำธุรกิจเป็นระดับพันล้านเลย เป็นคนเก่งขยันเรียนมีวินัย แต่ลูกเนี่ยนะไม่ค่อยสนใจการเรียน การเรียนก็ไม่ค่อยดี วินัยก็ไม่ต้องพูดถึงนะ พ่อก็พยายามจำจีจำชัยลูก บางทีก็ถึงกับต่อว่าลูก นะลูกก็ยิ่งต่อต้าน เขาเองก็เครียดความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับเขาก็ห่างเหิน พอเขาได้ฟังที่อาตมาพูดเขาก็ได้คิดนะ แล้วเขาก็เริ่มปล่อยวางนะ ก็ดุด่านะว่ากล่าวน้อยลง ก็พบว่าเขาผ่อนคลายมากขึ้น และที่เขาแปลกใจไม่เชื่อก็คือว่า ไม่คาดคิดก็คือว่า ความสัมพันธ์กับลูกนี่ดีขึ้น วันหนึ่งลูกมาบอกเขาว่าเนี่ยพ่อเปลี่ยนไปนะเดี๋ยวนี้พ่อฟังลูกมากขึ้น แกงงเลยเพราะแกก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรมากนะ แกก็แค่เพียงแค่ปล่อยวาง นะไม่ได้คิดที่จะ ฟังลูกให้มากขึ้นเลยแต่มันฟังเองพอปล่อยวางแล้ว นะใจก็เปิดกว้าง ความเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำแต่มันเริ่มต้นที่ใจก่อนพอใจเปลี่ยนนะ อากัปกิริยาความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นะลูกก็ตอนนี้ก็เริ่มทำตัวดีขึ้นแล้ว ทำตัวดีขึ้นโดยที่พ่อก็ไม่ได้ จำจีจำชัยนะ เพียงแค่พ่อปล่อยวางเท่านั้นแหละ ลูกก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของพ่อแล้วก็เริ่มนะฟังพ่อมากขึ้น ก็เลยมาขอบคุณนะ ก่อนเลิกอาตมาก็แนะนำเข้าไปนะว่าเนี่ยอย่าคาดหวังในตัวลูกแต่ให้มีความหวังในตัวเขา อันนี้อาตมาก็ฟังมาอีกทีหนึ่งนะ รู้สึกจะเป็นคุณแม่เทเรซ่านี่ แกเคยพูดเอาไว้ ซึ่งก็จริงนะเพราะว่า หลายคนเนี่ย พอเปลี่ยนนะจากความคาดหวังเป็นความหวังเนี่ย นะความสัมพันธ์ดีขึ้นเวลาเราคาดหวังใครเนี่ย คนนั้นก็อึดอัด เราเองก็ทุกข์ เพราะว่าเขาไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังสักที ไอ้คนที่ถูกคาดหวังก็อึดอัด นะเพราะว่า พอไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเรา เราก็ว่าเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากความคาดหวังเป็นความหวัง ไอ้คนที่รู้สึกว่าพ่อแม่มีความหวังกับเราเนี่ย มันก็จะรู้สึกตัวว่าตัวเองเนี่ยนะ รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แต่ก่อนรู้สึกแย่นะทำอะไรก็ไม่ถูกใจพ่อแม่ ทำอะไรก็ผิดไปหมดนะเพราะพ่อแม่นี่คาดหวังสูง แต่พอพ่อแม่เปลี่ยนจากความคาดหวังเป็นความหวัง ลูกรู้สึกดีขึ้นนะว่า เรายังมีอะไรดีให้พ่อแม่ได้หวัง เช่น หวังในตัวลูกว่าไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ลูกก็จะเป็นคนดี นะพึ่งพาตัวเองได้ ลูกจะเรียนอะไรเรียนที่ไหนนะ ไม่เป็นไรนะ ยังไงแม่พ่อก็ยังมีความหวังในตัวลูกเสมอ นะมีความทุกข์มีความผิดหวังยังไงอย่าลืมนะมีพ่อแม่เนี่ยที่ยัง คอย ช่วยเหลือลูกอยู่ หรือคอย ให้ความหวังกับลูกอยู่ ก็บอกเขาไปนะว่าเนี่ยแม่ลูกจะกินเหล้านะแต่ไงก็ให้มีความหวังกับลูกว่ายังไงเขาก็ คงจะเป็นคนดี สามารถจะเป็นคนดีแล้วก็สามารถจะ นำพาชีวิตตัวเองไปในทางที่ถูกต้องได้ ถ้าเราพูดแล้วนะพยายามแนะนำแล้ว นะ ซักถามเขาแล้วเขาก็ยัง นะ กินเหล้าเหมือนเดิมนะ ก็ให้มีความหวังในตัวเขา อันนี้ก็เป็นข้อคิดซึ่งอาจจะไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปนะแต่ว่า มันช่วย พ่อแม่นะหลายครอบครัวได้มากทีเดียว